กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพ ดิฉันสุนีจึงวิโรจน์สมาชิกวุฒิสภา จะขอเรียนปรึกษาหารือท่านประธาน ไปยังกระทรวงสาธารณสุข คณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคดังนี้ค่ะ ท่านประธานคะ ปัจจุบันนี้หรือในอดีตก็ตาม คนไทยได้ทานอาหารโดยการปรุงด้วยผงชูรสมาตลอดนะคะ แต่เราจะทราบไหมคะว่าประโยชน์หรือโทษจริงๆของผงชูรสมีอะไร นะคะ ผงชูรสนี้ประกอบด้วยเกลือและตัว กรดกลูตามิกนะคะ อันตรายที่เกิดจากผงชูรส ตั้งแต่การผิดปกติเล็กๆน้อยๆ เช่น ปากแห้ง ลิ้นชา แขนหลังขาและคอมีอาการชา กล้ามเนื้ออ่อนแรง ใจสั่น แน่นหน้าอก หน้าแดงจนถึงขั้นเป็นลม และอาจจะเป็นอัมพาตชั่วคราวได้ด้วยค่ะ เนื่องจากผงชูรสมีส่วนประกอบของเกลือ เพราะฉะนั้นอันตรายจากเกลือในผงชูรสก็คือจะทำให้ภูมิต้านทานลดลง ถ้าเด็กทานมากๆเกิดการสะสมในสมองของเด็ก เพราะฉะนั้นห้ามทานในเด็กต่ำกว่า สาม เดือนนะคะ หรือว่าหญิงมีครรภ์ที่ จะทำให้เป็นอันตรายต่อทารกได้นะคะ นอกจากนั้นยังอาจจะมีอาการชักโคม่าหรือว่าโตขึ้นมาเด็กอาจจะมีอาการของปัญญาอ่อนนะคะ นอกจากนั้นในผู้ใหญ่ก็อาจจะมีอันตรายถึง ผู้ป่วยโรคไต ความดันสูง โรคหัวใจ นอกจากนั้น ยังจะทำลายสมองส่วนที่ควบคุมการเจริญเติบโต ทำลายระบบสืบพันธุ์ ระบบประสาทตา อาจเป็นต้นเหตุของโรคมะเร็งได้ด้วยนะคะ ทั้งนี้อันตรายเหล่านี้ ก็มักจะเกิดจากการที่ทานผงชูรสมากเกินไปหรือว่าทานเป็นประจำ นอกจากนี้การแพ้ผงชูรสที่รุนแรงจะทำลายระบบต่างๆ เช่นอาจจะมีอาการแน่นหน้าอก ใจสั่นหัวใจเต้นเร็ว คอบวมหายใจไม่ออก เสี่ยงต่อการเกิดภาวะช็อกและเสียชีวิตได้ด้วยค่ะ คือเท่าที่ฟังมาเนี่ยเราจะทราบว่าจริงๆแล้ว อันตรายของผงชูรสเนี่ยมีมากมาย และจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่กับใครก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราควรจะทราบว่าการทานผงชูรสให้ปลอดภัย ควรจะพยายามประกอบอาหารเอง เพราะว่าเราจะควบคุมการใส่ผงชูรสได้ โดยที่ว่าเราจะไม่ปรุงเยอะ และก็ไม่ปรุงด้วยเครื่องปรุงอื่นๆนะคะ นอกจากนั้นเราควรจะหลีกเลี่ยง อาหารที่เป็นน้ำ เช่น น้ำจิ้ม ซอส น้ำยำ อาหารปิ้งย่างที่ หมักด้วยผงชูรสนะคะ ก็จะทำให้หลีกเลี่ยงแล้วก็ทำให้โอกาสที่จะแพ้ผงชูรสหรือ รับผงชูรส น้อยลงนะคะ ประโยชน์ของผงชูรสก็มี ช่วยทำให้ผู้สูงอายุทานอาหารได้อร่อยขึ้น ช่วยลดปริมาณเกลือในอาหาร แล้วก็ช่วยในแง่ที่ว่ากระเพาะอาหารและต่อมน้ำลายทำงานดีขึ้น ดังที่กล่าวนี้ดิฉันจึงขออนุญาตเรียนท่านประธานฝากไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง กระทรวงสาธารณสุข คณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค ให้ช่วยดูแลติดตามดังนี้ค่ะ ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนทั่วไปได้รับทราบถึงผลเสียของการทานผงชูรสที่ต่อเนื่องและมากเกินไป ติดตามกวดขัน ควบคุมร้านอาหาร ภัตตาคารต่างๆ ให้มีมาตรฐานในการใส่ผงชูรส ไม่ให้เกินขีดจำกัดที่จะทำให้เกิดอันตรายแก่ร่างกายได้ ควรมีพระราชบัญญัติอาหารและยากำหนดโทษ ดูแลติดตามควบคุม จับกุมบริษัทที่ผลิตขนมของเด็ก หรือไม่ใส่ผงชูรสในขนม หรืออาหารทานเล่นสำหรับเด็ก ร้านอาหารก็ไม่ให้ใส่ผงชูรสมากเกินไป ดังที่กล่าวนี้เพื่อประชาชนจะมีสุขภาพแข็งแรง แล้วก็ไม่เกิดภาวะเจ็บป่วยโดยไม่จำเป็น ขอบพระคุณค่ะ